โอเคมาครับมีสั่งในตอนนี้นะครับเราอยู่กับเกม e l s o r นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าใน Cash Shop เนี่ยมันมีอะไรที่น่าซื้อบ้างนะครับถ้าแบบว่าเราจะเติมสักหน่อยนึงอ่ะอุดหนุนสักหน่อยนะครับเติมเกมสักหน่อยเราจะซื้ออะไรกันดีนะครับอะไรที่ ควรที่จะมีติด ID เอาไว้นะครับ สำหรับชิ้นแรกที่จะให้ซื้อนะครับก็คือคลังรวมนะครับหรือว่า share bank หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมราคาจะอยู่ที่ประมาณ270 บาทนะครับตีเป็น300แล้วกันนะครับเมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับช่องธนาคารรวมเนี่ยจะปลดมาแค่แถวแรกแถวเดียวนะครับเราจะต้องทำการซื้อเพิ่มเพื่อปลดช่องที่เหลือนะครับแต่เราจะไม่ซื้อเพิ่มก็ได้ก็ใช้แค่8ช่องนะครับ ข้อดีของมันก็คือเราสามารถส่งไอเทมไปหาตัวละครอื่นใน ID เราได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นนี่โซ่ดันลับอย่างนี้นะครับผมจะไปทำฉายาดันลับให้กับตัวละครอื่นผมก็สามารถเอาตัวหลักเนี่ยมาลงฟาร์มแล้วก็ส่งไปให้ตัวรองได้นะครับส่งไปให้ตัวอื่นได้นั่นเอง นะครับแม้กระทั่งอวตารก็สามารถส่งได้นะครับอย่างนี้ นะครับแล้วก็ฝากเงินได้ด้วยนะครับ แม้กระทั่งอาวุธ raid ประดับ raid ก็ส่งได้นะครับผมแต่ว่าต้องเป็นแบบไม่เปิดเท่านั้นนะครับอย่างของผมนี่ก็คือยังไม่เปิดนะครับยังเป็นกล่องอยู่ยังสามารถส่งได้แต่เปิดแล้วส่งไม่ได้นะครับ ซึ่งวิธีดูก็ง่ายๆเลยฮะถ้าอันไหนมันเขียนว่า ไม่สามารถฝากไอเทมในคลังรวมได้เนี่ยครับอันนี้ก็คือส่งเข้าไปไม่ได้ นะครับ ทีนี้พูดถึงการปลดช่องเพิ่มเนี่ย สำหรับข้อดีของมันก็คือเวลาเราย้ายไอเทมไปให้ตัวอื่นเนี่ยเราก็สามารถใส่ไปได้ทีเดียวเลยสมมุติว่าผมอยากจะใส่ทั้งอวตารทั้งประดับนะครับแต่ช่องมันมีแค่แบบ8ช่องแถวแรกมันไม่พออยู่แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะไปปลดเพิ่มได้แต่ถ้าจะไม่ปลดเพิ่มก็ได้ก็แค่ออกเข้าออกบ่อยๆแค่นั้นเองนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะมันก็เหมือนกับเป็นธนาคารอีกหน้าหนึ่งด้วยแหละนะครับ ก็เนี่ยมี2หน้านะครับ จะทำแบบผมก็ได้นะครับของผมนี่ก็คือ ซื้อคลังรวมไป250แล้วก็ปลดมา4ช่องแค่นี้ก็ใช้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องปลดครบก็ได้แต่ปลดครบก็สะดวกกว่าแค่นั้นเอง นะครับผม สามารถใส่ชุดเอเลนอร์ดไปได้นะครับชุดเลเวล95นะครับถ้าเกิดสมมติเรายัด gem มาจนหรูแล้วจน full แล้วนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องไปทำใหม่นะครับอย่างเช่นจริงๆผมมีชุดสีแดงอยู่นะครับก็ อยู่ที่ตัวอื่นนะฮะเนี่ยเราสามารถใส่ไปได้เลยนะครับตัว ละครอื่นๆของเราก็จะสามารถนำชุดนี้ไปใช้ได้ นะครับโดยที่มัน off เทพอยู่แล้วนะครับอันต่อมาคือหน้า ERP นะครับซึ่งสำหรับหน้า ERP เนี่ยมันจะมี quest ให้อยู่แล้วนะครับ1หน้าต่อ1 ID นะครับ นี่อันนี้นะครับ ลง dungeon ตั้งแต่เมืองเอเลนอร์ดเป็นต้นไป100ครั้งนะครับก็จะได้หน้า ERP มาแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดคนที่เล่นตัวเดียวก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องซื้อก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเล่น2ตัวเนี่ยก็อาจจะต้องซื้อไว้นะครับหน้าหนึ่งเอาไว้ฟาร์มหน้าหนึ่งเอาไว้ เป็น damage หน้าหนึ่งไว้ support ลง PVP อะไรก็ว่าไปนะครับผม อย่างต่อมานะครับเป็นไอเทมสวมใส่บ้างนะครับ ก็จะเป็นแหวน Blast นะครับ แล้วก็แหวน skill ซึ่งเอาแหวน Blast ก่อนเลยกันนะสำหรับแหวน Blast นะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยฮะแค่บวก combat ตรงๆนั่นเองนะครับ แล้วก็บวกเกจ awake ให้เราด้วยเมื่อเริ่ม dungeon นะครับเนี่ยตอนนี้ผม4ล้าน2เนาะใส่ปุ๊บ4ล้าน3แล้วประมาณนี้เองนะครับ ส่วนสำหรับแหวน skill นะครับ ก็จะบวก damage ให้กับ skill ที่เราเลือกที่จะใส่มัน อย่างเช่น อันนี้เป็น skill Bravery นะครับ บวก damage skill 300 นะครับ ซึ่ง Dominator นะครับ เป็นสาย 200 ก็ใส่แหวน Strength นะครับผมก็จะเป็นแหวนสีแดง นี่อันนี้นะครับ ทีนี้จะดูยังไงว่าตัวละครของเราเนี่ยใช้ skill ไหนเป็นหลักนะครับ ก็ให้ดูว่า skill ที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยเป็นอะไรนะครับ อย่างเช่นของผมนี่ก็มี Starfall Ultimate Fury นะครับ เป็น damage หลัก แล้วก็มี Force Field อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง 3 อันนี้เป็น Strength หมดเลยก็คือต้องใส่แหวนสีแดงนะครับ แต่อย่างเช่นDoombringer นะครับ ใช้ Static Field Supersonic หรืออะไรทำนองนี้Conqueror อีกอันหนึ่งนะครับ3 skill นี้เป็น skill Bravery นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องใส่เป็นแหวนสีเขียวนะครับ นี่อันนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับของที่ผมจะแนะนำให้ซื้อนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตกหล่นอะไรไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คือบางอันเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่จำเป็นมากนะครับ อย่างเช่นสัตว์เลี้ยงเนาะสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่เก่งจริง ๆนะครับ ก็ใช้สัตว์เลี้ยงกิจกรรมไปก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ให้status เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นบวกพลังโจมตีกายเวท max mana แล้วก็ critical หรืออะไรเนี่ยครับ มันจะต่างกันตรงนี้แหละ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ อาจจะเปลี่ยน off critical เป็น maximize อะไรอย่างนี้นะครับ แต่บวก max mana กับโจมตีเนี่ยก็น่าจะบวกเหมือนกันนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยง gen ใหม่ๆนะครับ แล้วก็อย่างสัตว์เลี้ยงตัวเก่งๆเนี่ย มันจะไม่อยู่ในร้านถาวรนะครับ จะมาเป็นช่วงๆขายเป็นช่วงๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่าเอาเป็นตัวอีเวนต์ดีกว่านะครับ แต่ถ้าอยากจะซื้อจริงๆนะครับ ก็แนะนำเป็นเอรุก็ได้ตัวนี้นะครับ สามารถแช่ได้นะครับผม แต่ก็ไม่แนะนำให้ซื้ออยู่ดีนะครับ ไปเก็บอีเวนต์เอาดีกว่า อ่ะโอเค หมดจริงๆแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้
おやすみなさい。ฝันดีทุกคนครับ